มื้อนี้นะครับ ผมจุดมุ่งหมายคือหมวดผมนี่หลายๆตำบล อยากเรียกร้องสิทธิขึ้นบ่แม่นว่าคือสุริยไสยบอกว่า อ่าเป็นตัวแทนของอำเภอราศีสไลยมันบ่แม่นครับอ่าคนกลุ่มดังกล่าวนี่เป็นกลุ่มที่ก่อกวนเมืองนะครับหมวดผมบ่ได้เสือนะครับหมวดผมบ่ได้ลงเสือ คือคนทุกคน อ่าของประเทศไทย โดยเฉพาะของอำเภอราศีสไลยบ้านเกิดของสุริยไสยนี่เขาบ่ได้สนับสนุนสุริยไสยนะครับในในระบอบจังซั่นนะครับ เขาบ่ได้เขาบ่ได้พร้อมว่าสิเสียเงินเสียทองสนับสนุนให้สุริยไสยนี่ไป ไปล้มล้างรัฐบาล
คือที่เฮามามื้อนี้ก็คือมามามาเรียกร้องสิทธิ์ที่ว่า
ครับมื้อนี้ผมมาเรียกร้องสิทธิขึ้นอ่าสิทธิจังไหน อ่าคือสุริยไสยว่า สุริยไสยเป็นตัวแทนของอำเภอราศีสไลยไปขับไล่รัฐบาล
ครับ
มันบ่แม่นนะครับนโยบายของผมมื้อนี้ก็ผมสิมานี่คือ หมวดผมเสื่อมเสีย หมวดผมเสื่อมเสียบ่ว่าแต่นำคุณกตศิลาคือว่าพี่น้องทุกคนในอำเภอราศีสไลยล้วนแล้วแต่ ฮักประเทศชาติฮักพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ เพื่อประเทศชาติให้อยู่รอดกฎหมายของประเทศไทยมันต้องศักดิ์สิทธิ์นะครับบ่แม่นว่า
กฎหมายคือกฎหมายแม่นบ่
กฎหมายคือกฎหมายบ่แม่นว่าสิเป็นกฎหมู่นะครับนี่นี่คือ
มาหลายปานใดมื้อนี้
มื้อนี้มา ร่วมแล้วสิบสามตำบลนะครับยังสิร่วมตัวกันยัง
จักหมู่บ้าน
ทั้งเบิดนี่มีร้อยเก้าสิบหมู่บ้านครับ ร้อยเก้าสิบหมู่บ้านนะครับของอำเภอราศีสไลยมื้อนี้ก็ยังถ่ายอยู่ครับ
ไปเบิ่งมันก็มันขายได้
ได้พี่ช่องใบ พี่พี่ช่องใบแบบ
บ่ทราบครับ
นามสกุล
กตาศิลาครับ
แต่มันก็อยาก
แต่ว่าบ่แม่นเครือญาติของสุริไสยครับ
ไม่ได้สนับสนุน
เป็นผมบ่ได้สนับสนุนครับ
นามสกุลมันขายได้อยู่
ครับ
ชัดเจน
ผมบอกให้เปลี่ยนเลยบ่เปลี่ยนเถื่อนี่
โอ้ยเปลี่ยนบ่ได้เด้
เรียนมาได้
เออ
ของแต่พ่อแต่แม่
เวลาออกมาเรียกร้อง นามสกุลเดียวมันขายได้อายุเท่าไหร่ก่อน
อายุสี่สิบหกปีครับ
เฮ็ดแต่ภาพพจน์อำเภอราศีสไลยเสียหาย
พี่พี่ขออนุญาตครับ
บ้านเลขที่ยี่สิบเก้าครับ
ของคุณก่อน
ของไทย
สามสองสามครับ
ฮัลโหลครับ ผมกันครับนายพ่วงกับตศิลาครับ ไปครับ ชื่อนายพวงครับกตศิลาครับ อายุสี่สิบหกปีครับ บ้านที่ยี่สิบเก้าครับ หมู่แปดครับ ตำบลน้ำแคนครับ ครับอำเภอราศีสไลย ไม่ครับที่ที่คุณสุริยะใสออก ไหนครับ ครับ วันวันนี้ผมมานี่ผมมาเพื่อ เรียกสิทธิ์คืนครับ ผมผมไม่ได้ ผมไม่ได้ใช่ว่าจะไปขับไล่รัฐบาลครับ
มาเพื่อให้รัฐบาลอยู่ครับ
ครับผมผมมาสนับสนุนรัฐบาลครับมาให้กำลังใจรัฐบาลครับเพราะว่าหมวดผม ไหนครับ เอ่อที่ผมมาวันนี้นะครับมา สิบสามตำบลนี่ก็เพื่อว่ามาประท้วงเอาสิทธิ์คืนนะครับที่คุณสุริยะใสออกออกแพร่ภาพว่า คุณสุริยะใสเป็นตัวแทนของอำเภอราศีสไลยไม่ใช่นะครับหมวดผมขอยืนยันได้เลยนะครับว่าไม่ใช่เพราะว่าหมวดผมสนับสนุนรัฐบาลครับ ไหนครับ
เราเขา ให้ผู้ใส่กับตัศิลาเนี่ยไปเป็นตัวแทนของ ครับเอาซื้อบ้านเอาซื้อเทศบ้านเทศเมืองเขาเนี่ยไปหาอยู่หากินลำเพื่อผู้เดียวแต่บ้านเขายังด่าแหล่ด่าดำทำมาหากินทุกเราแต่พอเป็นอย่างก็พักภูมิใจในการหน้าหน้าที่ของเขาบ้านเขาเฮ็ดหน้าปลูกหอม ครับข้าขายกินขายตามบุกไปกับพ่อหยุด ครับ ครับกราบสวัสดีครับก็เป็นพี่น้องบ้านเฮาผมนายทองใบสายชมพู่ครับกับแกนนำระดับจังหวัดของจังหวัดศรีสะเกษครับ ครับขอบคุณพี่น้องบ้านเฮาที่ได้เสียสละ ตลอดค่าน้ำมันน้ำมันรถเรือทุกคัน บ่มีบ่มีผู้ใดมาตอบแทนบ่มีผู้ใดสั่งงานกับมีการร่วมตัวเกิดขึ้นมาเองนอกจากเนื่องจากความกดดันเครียดแค้น ด่าทางทีวีกับบ่มีผู้ได้ยินตอนผมตีปากคือกับผมตีปากในทีวีแล้วครับแต่ตีปากแล้วก็ย่านทีวีของเพศถิ่มซื่อๆบ่มีผลหยังเกิดขึ้นครับ อ้างตัวเจ้าของเป็นกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยประชาธิปไตยที่ไหนเอากฎหมู่ที่มาอยู่เหนือกฎหมายครับ บ้านเมืองเรามีคือมีแปร สร้างสถานการณ์ให้วุ่นวายในบ้านเมือง ยึดทำเนียบรัฐบาล ที่เราเห็นด้วยนะครับที่เรามาต่อต้านในจุดยืนวันนี้ ว่าเราไม่ได้เป็นเครื่องมือของใคร เราคือตัวของเราเอง เราคือตัวของเรายังเป็นตัวของเราอยู่ และเราไม่ได้ส่งนายสุริยะใสกันตศิลาไปเป็นตัวแทนของเรา เรายังเป็นตัวของตัวเราอยู่พี่น้องใครเห็นว่าเรายังเป็นตัวของตัวเราอยู่ ครับขอบคุณพี่น้องครับเรายังเป็นตัวของเรา เราไม่ได้ส่งคนใดคนหนึ่งไม่ส่งกลุ่มพันธมิตรให้เป็นตัวแทนของเรา ลำโพงเสียงมันเออลำโพงมันไม่ค่อยทำงานมันตัดนะครับผมขออยู่ด้านหลังนะครับแต่เสียงมันจะออกไปด้านหน้านะครับครับขอโทษนะครับที่มาหลบอยู่หลังนะไม่ได้กลัวหรอกครับ ไม่ได้กลัวครับ ครับคือเรามาแบบสบายสบายใจเด้อพี่น้องเด้อมาแบบสบายสบายใจครับผม บ่มีการไปบุกยึดทำเนียบบ่มีการยึดสถานที่ราชการบ่มีการปิดถนนนะพี่น้องอย่ากีดถนนครับอยู่ข้างๆอยู่ข้างๆครับอย่ากีดถนน ครับ อ่าบ่กีดถนนอ่าบ่บ่ปิดถนนบ่ปิดถนนบ่ยึดสถานที่ราชการ บ่สั่งปิดไฟฟ้าบ่สั่งปิดน้ำ บ่สั่งยึดสถาน ครับบ่คือคนบางคนครับบ่คือคนบางคน บ่สร้างความเดือดร้อนครับ เฮาระบอบประชาธิปไตย ครับ เอามีสิทธิ์สิทธิ์แสดงเจตจำนงเจตนาของเขาได้นะครับคือมือนี้แหละครับพี่น้องครับ ผมขอเสีย กันมาหนาไว้เนี่ยก็เป็นทั้งที่ผมก็อยากย่างบุกลวงลวงวะเอาอยู่เลาะนี่ละเลาะหอกระจายนี่ละ อ่าทั้งขางแล้วครับเอาทั้งขางนะอ่าอ่าเกี่ยนกระจายกันไปจังหน่อย เหลือบากว่าแรงแล้วครับเหลือบากว่าแรงเรามีความเดือดร้อนเดือดร้อนร้อนใจ ที่กฎหมู่ที่อยู่เหนือกฎหมาย ครับแล้วเขาก็รอดเฉยๆไม่สิทธิโอกาสตัวนี้ สวมาจากหมาขึ้นที่เขาต้องไปสั่งครับ เป็นไงพี่น้องเห็นด้วยบ่อยไม่เห็นด้วยนะครับ ครับ แล้วพวกนักการเมือง ผมก็เห็นด้วยที่ไปขึ้นเวทีกลุ่มพันธมิตรและไปให้กำลังใจก็ถือเป็นประชาชนเหมือนกันอยู่หรอกครับแต่ว่าในเมื่อเขามีการกระทำแบบนั้นเขาก็ต้องอยู่นอกๆการกระทำของเขาเราค่ายก็พอนี่สั่งสอนลูกครับ แค่ตีนอ ว่าที่ลูกปฏิบัติตาม เทเมียมาหาม แล้วประชาชนก็สั่งลูกมันก็ได้นาพวกนี้แหละครับผมก็บุกตำรวจบุกออกเลยสถานีตำรวจแต่จะยิ่งจะต่างๆกับราชาไทยเลย หลังจากที่ตำรวจไปสลายม็อบที่สะพานมัฆวานนะครับ แต่ย้อนนักการเมืองสสไปให้ท้ายมันได้ใจแล้วครับก็เลยบุกไล่ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งใช้กฎหมู่ที่อยู่เหนือกฎหมาย ที่คนราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษและหลายๆผมว่าว่าต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศไทยหรอกครับ ที่บ่เห็นด้วยกับการกระทำที่ใช้กฎหมู่อยู่เหนือกฎหมายบอกว่าตนนี่กลุ่มกลุ่มพันธมิตรเนี่ยประชาชนเพื่อประชาธิปไตยเนี่ย เรียกร้องเขาจะเรียกร้องไปหายังครับ แต่หน่อยซ้ำนั่นก็ยึดทำเนียบได้ ยึดเอ็นบีทีได้ยึดสนามบินได้ ยึดสารกลางได้ การเพื่อมันหลายคนนะที่ไปยืนเพื่อประเทศไทยพี่น้องตบมือนะครับ อันนี้แค่กลุ่มน้อยๆเลยแต่คนก็อ้างนี่ดอกว่าเป็นตัวแทนประชาชน คำว่าตัวแทนประชาชนนี่แหละครับพี่น้องราศีไสลยอมบ่ได้ครับ เพราะว่าคนราศีสไลด์นี่บ่ได้ส่งนายสุริยะใสนี่ไปเป็นตัวแทนเขายังเป็นตัวของตัวเขาอยู่เขายังไม่จุดยืน มีความคิดที่ดีๆเป็นตัวของเองอยู่ ไม่ได้ไปรับจ้างครับไม่ได้ไปรับจ้างรับกิน เป็นการกระทำของเขานั้น เพื่อให้ สายตาคนต่างจังหวัดคนในประเทศดูถูกดูแคลนเขาเลยครับ พอคนล่าสีมาไปสมัครงานเขาว่าผมบอกผมผมก็ต้องมาพิจารณาครับออกไปเท่าไหร่ข้างนอกกันเขาก็เดินออกมา ครับพี่น้องชาวราศีสไลด์กับกลุ่มของเราจะมีการปิดถนนเคลื่อนไปเรื่อยเขานาเพื่อครับ คือไม่การยึดตราตาไม่มีการยึดตรงไหนทั้งไหนทั้งสิ้นเราไม่มีการปิดถนนไม่
ไปสอบมันเสียไผเสียไผ ไปซอยกันไปสุกันทีละเอาคนซัวคนหนึ่งออกก็ได้บ่
เอาเกิดสลับครับตั้งคุกกันต่อไปครับ
ไล่หนีจากอำเภอเอาไปยัง
จะนั่งแบบ
ไปซอยกันนั่นลูกหลานเรามันเสียตัวไหนล่ะ
โอ้ไม่ไงมันสิไหมกล้องหลัง สิไหมเจ้าได้ ไหมเรือนี่อย่างนี้เลย
พี่น้องชาวอำเภอราศีสไลด์ที่เคารพครับ วันนี้ เราจะตั้งหลัก รอพี่น้องที่เคลื่อนขบวนมายังไม่ถึงนะครับเราจะรอพี่น้องด้วย ฉะนั้นยังไปปรากฏตัวอยู่ ยังไม่หายพวกเราก็จะตามอาละวาดนะครับ เออก็ตามอาละวาด ดวงวิญญาณนั้นต่อไปครับ พี่น้องครับพี่น้องครับ รักรัฐบาลไหมครับ อะไร เผาอะไรพี่น้องเผาอะไร เอ้าใครบ้างพี่น้องเผาใครบ้าง พี่น้องครับ อยากราศีสลายไหมครับพี่น้อง สีสลาย ทำไมคนราศีสลายไปรักราศีสลายแล้วท่าน คนราศีคนราศีสลายแต่ผมมันรักราศีสลายตั้งแต่
ไม่ใช่คนราศีไหลแต่รักราศีไหลก็จะตะบนเลย
แกนนำพันธมิตร ว่าสุริยะ พ่อแม่ของท่านใช้อะไรบำรุงสมองถึง ให้แต่ โอเคค่ะโอเค อันนี้ในฐานะที่ตัวเป็นคนราศีสไลนะคะทราบว่าไอ้สุริยะใสเกิดมาเนี่ยพ่อแม่ไม่ทราบว่าเอาอะไรเลี้ยงลูกลูก ทำไมถึงไปทำเรื่องบัตรสีบัตรเถลิงให้ชาวราศีสไลอับอายขายที่หน้า จากชาวบ้านที่มาท่านทั้งหลายสังเกตได้ว่าน้ำขวดที่มี น้ำติดตัวไม่มีใครติดตัวมาเลยเพราะว่าเอาหัวใจแต่ละคน ไม่มีไม่มีห่อข้าวไม่มีกล่องข้าวสนับสนุนจากฝ่ายใดฉะนั้นท่านจะเห็นว่าชุมชนกลุ่มชาวบ้านพี่น้องของเราจากโบราณศรีสไลมาเนี่ยบางท่านไม่ใส่รองเท้ามาด้วยซ้ำไปเพราะว่ายากจนจริงๆ เหตุผลอื่นก็คือไม่ได้ขายชาติกินเหมือนสุริยะใส โอเคมันอยู่ในในใจของแต่ละคนอยากพูดอะไรออกมาแสดง แสดงเลยออกมาพูด บางทีผู้สื่อข่าวอาจจะไปถึงหูสุริยะใส ก็คือมาได้บ้าง
ที่สุด เราพี่น้องก็ใช้ความอดทนในการต่อสู้ ครับจังสั้นพี่น้องมันสิสู้มันบ่ได้ ครับ ครับ ผมถือว่ามันกบฏแผ่นดิน
พี่น้องเป็นยังไงครับพี่น้องไปเผาบ้านสุริยะใสเลยพี่น้อง
มันบอกว่า พ่อหลวง
เอาไปเอานี่
มันบอกว่ามันรักพ่อหลวง
เผาแรงพี่น้อง ไปเผาบ้านมาเลยวันนี้ไม่ยันเผาก็ไม่ยันเผาที่ไม่รู้ คนรับปีคนรับประโยชน์คนกบฏคือบักสุริยะใส บักนามาบักซาดมา โอ้ยคุยมาสีแมวเลย
ครับพี่น้องคนราศีสไล ที่ไม่รัก แบบพันธมิตร มันกบฏแผ่นดิน มันบอกว่ามันรักพ่อหลวงรักพ่อหลวงแล้วมันไปยึดทำเนียบหาพ่อมันทำไมล่ะครับ มึงออกมา ออกมาพี่น้องราศีสไลมาช่วยกันให้เยอะๆ
ใช่ไหมพี่น้อง
ไม่ต้องกลัวมัน ถึงสื่อมวลชนจะว่าเราสสสนับสนุน เราไม่ต้องไปสนใจกับมันเพราะเรามาด้วยใจมาด้วยจิตวิญญาณของพี่น้องความอัดอั้นตันใจที่มันมีอยู่ พวกนี้มันไม่ได้อยู่ในกฎหมายมันไม่ใช่กฎหมายแผ่นดินไทยพี่น้องผู้รักประชาธิปไตย ให้ออกมารวมพลังกันเยอะๆมาทุกหย่อมหญ้า พี่น้องอีสานให้ขึ้นทุกอำเภอมันจะได้รู้ว่าคนอีสานนี่รักประชาธิปไตยแต่พวกมันเป็นคนฉีกประชาธิปไตย แล้วมันอยู่เหนือกฎหมายมันฝ่าฝืนกฎหมายทั้งหมดผมเป็นนักต่อสู้ผมไม่เคยฝ่าฝืนกฎหมายผมยอมรับในกฎระเบียบของพี่น้อง ในหลักการของรัฐบาลที่เขาใช้กัน ในโลกนี้ไม่มีเหมือนไอ้พวกสุริยะใสนี่หรอก มันบอกว่ามันรักประชาธิปไตยประชาธิปไตยพอมันเจียจำลองสีเมือง
ประชาธิปไตยเลยครับ ประชาธิปไตยเลยครับ เราอยู่ในระบอบประชาธิปไตยถูกต้องไหมครับ เออ ในระบอบประชาธิปไตยต้องอยู่ภายใต้กฎหมายรัฐธรรมนูญถูกต้องไหมครับ
เออพี่น้องครับ ให้พี่น้องอยู่อย่างนี้แหละแต่อย่าขึ้นไปทำลายสิ่งของของทางราชการพี่น้องจัดการกันให้ดีๆอย่าคนมึนเมาอย่าเอาเขาอย่าเอาเข้ามา แล้วก็รักษาความเรียบร้อยของพี่น้องในการชุมนุม
เพราะว่าเรารวมตัวกันวันนี้นะครับเรารวมตัวกันวันนี้
นี้เราจะอยู่กี่วัน เราก็ต้องคุยกันอีกทีหนึ่ง
เพื่ออะไรเพื่ออะไร แค่เดียวกบฏใช่ไหมพี่น้อง ทำไมจับไม่ได้